คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ไอช้อปปิ้ง ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า ไวท์ลัคกี้ คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
คุณสิราภรณ์ สงสอน เจ้าของผลิตภัณฑ์ พลูคาว สมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกันจากแบรนด์ SWP ที่ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้สัญลักษณ์คุณภาพมาตรฐาน SQC จากเครือข่ายส่งเสริมธุรกิจและอุตสาหกรรม การันตีสินค้าดีมีคุณภาพ ที่ได้รับการยอมรับจากผู้บริโภค และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย โดยได้รับรางวัลไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พลูคาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมุนไพรไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ชื่อศิลาพรสงสอนค่ะ เป็น ซี อี โอ ของแบรนด์ SWP Thailand ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ที่จริงก็อยู่ในวงการออนไลน์มาปีนี้ก็ปีที่ แปด ที่ เก้า แล้ว แต่คือวันนี้ที่มารับเนี่ยค่ะ ก็เป็นอ่าเป็น product ใหม่ที่อ่าเป็นน้องใหม่ของแบรนด์ค่ะ ในในส่วนของเป็กไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่ เพราะว่าในส่วนของออนไลน์เนาะ เพราะว่าลูกค้าส่วนมากก็อยู่บ้านก็จิ้มจิ้มกดกดอะไรเงี้ย ของเราก็อยู่ในออนไลน์อยู่แล้ว ลูกค้าก็ซื้อผ่านออนไลน์ไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่อะค่ะค่ะตัวพลูคาว SWP อะค่ะเป็นสมุนไพรเสริมภูมิคุ้มกันช่วงนี้โควิดมาแรงถูกไหมคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่บำรุงร่างกายกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มไวรัสนะคะ พวก เอช ไอ วี นะคะ ไวรัสเอดส์แล้วก็มะเร็งภูมิแพ้ต่างๆเงี้ยค่ะ ก็ได้ผลตอบรับที่ดี เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่อนข้างตอบรับดีลูกค้าใช้ใช้แล้วเห็นผลอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตัวพลูคาวเป็นตัวหลักเลย เพราะว่าของเราเนี่ยที่ต่างจากแบรนด์อื่นๆ ก็คือของเราเนี่ยเป็นสารสกัดพลูคาวเป็นตัวเดียวเลย แล้วก็ไม่ไม่มีสารผสมตัวอื่น อย่างอ่ะอย่างพลูคาวหลายๆแบรนด์ในตลาดอาจจะมีแบบตัวอื่นบ้างๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ของ SWP เนี่ยก็คือเป็นพลูคาวล้วนเลยนะคะ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เน้นหลักๆเลยก็คือเน้นทางเพจแล้วก็ออฟไลน์ออนไลน์ค่ะ ก็ตอนนี้ตัวนี้ยังไม่ได้รับตัวแทนนะคะ แต่ก็อนาคตถ้าเกิดใครแบบว่าตัวแทนสนใจอ่า ผลิตภัณฑ์ตัวสมุนไพรของพลูคาวเนี่ยก็ยินดีค่ะก่อนหน้านี้มีค่ะไปก่อนหน้านี้ไปต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ไปทำสกินแคร์มาก่อนประมาณ เจ็ดแปด ปีละนะคะก็จะมีตัวมาร์กหน้ากันแดดแต่ตัวตัวพลูคาวตัวสมุนไพรเนี่ยไปทำเองเพราะว่าเป็นธุรกิจของทางบ้านเนี่ยค่ะก็คือทำทำในครอบครัวค่ะก็ก็เลยยังไม่ได้รับตัวแทนค่ะมองไว้เหมือนกันค่ะที่จริงแล้วตอนนี้เพื่อนบ้านก็มีติดต่อเข้ามานะคะแต่คือด้วยปัญหาโควิดมันยังส่งออกสินค้าไม่ได้นะคะยังมีปัญหาแต่ถ้าเกิดโควิดซาเมื่อไหร่กันก็บุกเต็มที่เหมือนกันค่ะใช่ก็ไปวางแผนไว้ว่า เอส ดับเบิลยู พี ก็คือเราวางแผนไว้ว่าเราจะมี product ใหม่ๆขึ้นมาก็ตามเทรนด์ตามยุคสมัยเนาะช่วงไหนไว้อันช่วงไหนที่มีการ in trend หรือสินค้าอะไรใหม่ๆเข้ามาเราก็คือจะอัปเดตเรื่อยๆค่ะใช่ความงามของเราเรื่องสกินแคร์ใช่ไหมคะก็มีวางแผนไว้เหมือนกันก็ดูเป็น cosmetic ค่ะช่วงช่วงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะใช่ค่ะก็ฝากฝาก แบรนด์ เอส ดับเบิลยู พี ไว้ด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงแล้วนะคะลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ